สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks นะคะ การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ในทุกๆวันยามเช้าแบบนี้นะคะ ก็มาเช็คพลังงานให้กับ ทุกๆคนนะคะ เช่นเดิมนะคะ เช็คพลังงานสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ไพ่อยากจะเตือนอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนบ้าง ทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้ได้เลยนะคะ ขอพลังงานของทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนบ้าง เรื่องราวที่ไม่คาดคิดคาดฝันอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณอะไรกำลังจะเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ คุณกำลังได้รับข่าวดีอะไร อะไรกำลังจะวิ่งทะยานเข้ามาหาคุณ The Emperor นะคะ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ความเป็นผู้นำ หน้าที่การงานการเงินที่เติบโต หน้าที่หรือว่าการบริหารการจัดการนะคะ ชีวิตที่มั่นคง แล้วก็มั่งคั่งเกิดขึ้น มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้อง control ในช่วงนี้นะคะ ความนิ่ง ความใจเย็นต่างๆนานามากมายที่จะต้องอ่าฉุกคิดบางอย่างให้ได้นะคะ ฉุกคิดขึ้นมาเป็นสติสมาธิกับตัวเราเอง ใจเย็นๆไว้ นิ่งๆไว้นะคะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณรอคอยนั้น มันต้องใช้เวลาจริงๆกับก้าวไม้เท้า อะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าฉันจะต้องทำให้ได้ มันจะต้องได้แน่นอน ถ้าอะไรที่รู้สึกว่ามันท้อแท้ มันเหนื่อยใจเหลือเกิน ช่วงนี้ก็จะต้องฮึบพลังของตัวเองขึ้นมานะคะ คุณกำลังพบเจออะไรที่รู้สึกว่าจะต้อง จะต้องคิดต้องคำนวณ ต้องประมวลผล มีเหตุและผลมากๆในช่วงนี้ บางสิ่งบางอย่างจะต้องอดใจรอหน่อย วางแผนใหม่นะคะ เริ่มใหม่ อะไรที่รู้สึกว่ากำลังลังเล อะไรที่รู้สึกว่าจะต้องคิดใหม่ คิดในถึง คิดถึงอนาคตนะคะ อนาคตที่แบบเหมือนกับว่าอาจจะต้อง success ห้า ปี สิบ ปียังไง อะไรยังไง ปีหน้าจะทำอย่างไร คิดและประมวลผล อดทนไว้ อดใจรอไว้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยล้า ถ้ารู้สึกว่าท้อเหลือเกินกับตัวเอง ไม่ว่าจะท้อในเรื่องของอะไร หรือว่าอยู่ๆก็มีอารมณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมา หาวิธีผ่อนคลาย สร้างความสุขให้กับตัวเราเองนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ The High Priestess ค่ะ เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ หลายๆท่านพลังงานที่ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินการเติบโต ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการรอคอยจริงๆ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ อย่างที่ย้ำเน้นตลอดเลยกับเรื่องเรื่องนี้ เพราะว่าเวลาที่เราเป็นตัวของตัวเอง เวลาที่เราสร้างหรือว่าเราพัฒนาอะไร การพัฒนาจากตัวเรา การเรียนรู้จากตัวเรา การลงทุนในการเรียนรู้จากตัวเรา มันสำคัญมากๆ แล้วมันสร้างคุณค่า personal branding ของตัวเองนะคะ สร้างที่จะทำอย่างอื่นต่อ สร้างที่จะลุยอย่างอื่นต่อ แตกยอดออกไปนะคะ ในทุกสาขาอย่างที่ตัวเองต้องการ สาขาเรื่องของการงาน สาขาเรื่องของธุรกิจอาหารอะไรแบบนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นความคิดสร้างสรรค์ไอเดียดีไซน์ที่กำลังจะกำเนิดเกิดขึ้น ความอารมณ์อ่อนไหวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่ก็ต้องควบคุมไว้อย่างที่บอกความอีโก้ ความใจร้อนทำให้ทุกอย่างมันรู้สึกเป็นอุปสรรค หรืออาจจะช้าไปอีกก็ได้ เพราะนั้นฮึบพลังใจของตัวเองขึ้นมานะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าจะต้อง create ตัวเองใหม่นะคะ กับมุมมองใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น มันมีเรื่องราวที่เข้ามาเผชิญ ให้เราเผชิญ ให้เราได้คิด ให้เราได้แบบจะทำยังไงดี เพราะว่าเรื่องราวของอนาคตมันเกิดขึ้นได้เสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เราเราไม่คาดคิด อาจจะรู้สึกว่า อาจจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้ว อาจจะไม่ได้ไปแล้ว อาจจะวางแผนไว้แบบนี้แล้ว อ่ะ ไม่เป๊ะอย่างที่เราต้องการ ก็จะต้องมีแผนสำรองไว้เสมอนะคะ สามถ้วยค่ะ การเฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขสนุกสนานกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ใครที่เกิดวันนี้ Happy Birthday ด้วย หรือว่าใครที่กำลังจะเกิดนะคะ ต่อไปนี้นะคะ กำลังที่จะเป็นวันเกิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดือนเมษาพฤษภามิถุนาต่อจากนี้ไปก็ Happy Birthday ด้วยเช่นกัน การเฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขกำลังจะเกิดขึ้น บางท่านอาจจะได้ออกเดทพบเจอพบรัก พบเจอสิ่งที่ใช่ พบเจอเรื่องราวความสุขสนุกสนานนะคะ อาจจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่ต้องการรอคอย อาจจะเป็นความสุขความฝันที่กำลัง support ตัวเองที่กำลังไขว่คว้าซื้อของขวัญให้กับตัวเรา หรือว่าสร้างความสุขให้กับตัวเอง สิ่งที่สำคัญมากๆเช่นกัน แน่นอนค่ะ ใจเรานิ่งใจเราใหญ่เรามีความฝันที่ไขว่คว้า แต่กว่าจะได้มานั้นในหนทางระหว่างระหว่างที่เราสู้ เจ็ดเหรียญคือการโฟกัส การอดทนใจรอกับความมั่งคั่งร่ำรวยกับเงินก้อน กับการที่จะปลดหนี้ปลดสิน กับการที่จะได้อะไรใหม่ๆในชีวิต กับการที่จะได้สร้างสิ่งที่ตัวเองต้องการเหลือเกินกับความฝันที่ไขว่คว้านะคะ และบางท่านก็อาจจะได้พบเจอเนื้อคู่คนที่ใช่ ที่เป็นคนอายุมากกว่านะคะ หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่เท่าเทียมกันนั่นเองค่ะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกนะ เรื่องราว หก ไม้เท้านะคะ Six of Wands นะคะ บอกเลยพลังงานที่เริ่มต้นของการฟื้นฟูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องของการงาน แล้วก็การเติบโต ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานได้มาจากการลงทุนการเรียนรู้ การได้สอบได้แข่งขัน การได้สร้าง performance นะคะ ในตัวเอง ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานมา บางท่านมีข่าวดีได้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน การเติบโต การขยับขยาย ได้มาจากความสามารถของตัวเองจริงๆนะคะ สามารถในการที่จะสอบแข่งขัน อดทน แล้วก็ใจเย็นขยันขันแข็ง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ผลักดันให้ได้รับตำแหน่งนั้นมาเช่นกัน เพราะนี่คือ สามถ้วยแล้วก็ Six of Wands นะคะ หกไม้เท้า แข่งขันที่จะได้ตำแหน่งนะ ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นแล้วก็ผลักดันให้คุณได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เติบโตขึ้น ได้เติบโตขึ้นแล้วการเงินก็มากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ รับตำแหน่งใหม่หน้าที่ใหม่การงานใหม่นั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าได้มาจากสิ่งที่ตัวเองไขว่คว้าและมันมีคุณค่ามากๆจริงๆนะคะ แต่บางท่านฟื้นฟูค่ะ ฟื้นฟูในเรื่องของการงานธุรกิจหน้าที่การงานที่เติบโต บางท่านได้เฉลิมฉลอง หรือว่าได้พบเจอพบรักกับใครบางคน แล้วถึงเวลาที่จะได้สละโสด ได้วางแผนอนาคตร่วมกัน ถึงเวลามันสุกงอมในความสัมพันธ์มากๆเลยเช่นกัน เพราะว่า The Lovers ขึ้นค่ะ สุกสุกงอมในความรักความสัมพันธ์ ระวังพบเจอพบรักกับใครบางคนที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ใครโสดนะคะ หรือว่าคนที่แบบมองหาความรักที่ดี คุณอาจจะได้พบเจอกับใครคนนั้นในระหว่างทางการเดินทาง หรือว่าการโยกย้ายโยกย้ายอะไรบางอย่างในชีวิต หรือได้พบเจอในงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงแบบนี้ หรือว่าเพื่อนแนะนำหรือว่าเป็นคนที่รู้จักนะคะ เป็นเพื่อนแนะนำหรือว่าในองค์กรแบบนี้เช่นกัน แต่แนะนำสามถ้วยขึ้น ให้คุณได้เรียนรู้กับเขาแบบเพื่อนไปก่อน ใช้ความรู้สึกแล้วก็ความเป็นจริงเป็นหลักในการเรียนรู้ความสัมพันธ์ เพราะไม่ว่าคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม ทุกอย่างมันมีสิ่งที่ต้องพิสูจน์ ต้องเรียนรู้ อยู่หลักการแห่งความเป็นจริง ใช้เหตุและผล ใช้ความรู้สึกบางอย่างด้วย ความรู้สึกใช่แล้ว แล้วในความเป็นจริงมันใช่จริงๆไหม เพราะด้วยพลังงานที่ขึ้นมาเป็นความรักที่รักเดียวใจเดียว ไม่หวือหวาแต่มั่นคง เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ และ ให้เกียรติแล้วก็เคารพด้วย ใครที่ไม่ให้เกียรติ ใครที่ไม่ดูแลเรา เราต่างคนต่างต้องดูแลซึ่งกันและกันความรักความสัมพันธ์ ใครรู้สึกว่ามันเป็น toxic เหลือเกินนะคะ มีบุคคลที่สามอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องคุณสามารถตัดจบได้ เพราะความรักที่ดีรอคุณอยู่สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ รอคุณอยู่เยอะแยะมากมาย ชีวิตเรามีแต่ทางออก มีแต่หนทางดีๆที่รอคุณอยู่ แต่บางทีบางครั้งการที่เราเจออุปสรรค เจออะไรก็ตามแต่ เจอความอ่อนไหวหวั่นไหว เจอสิ่งที่เจ็บปวดและเสียใจ มันทำให้เรารู้สึกคิดว่าคงไม่มีทางนั้นแล้ว คงไม่ได้เจอความรักแล้ว คงไม่มี ที่ทางที่จะได้เงินได้งานใหม่ๆแล้ว มันมีทางอย่างแน่นอน อยู่ที่ว่าเราเชื่อ และเราก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆ เปิดโอกาสให้กับตัวเองใหม่ๆ เพราะนี่คือไพ่ที่กำลังบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความสุข การงานความรัก และก็ชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ กรรมคือการกระทำสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราสร้าง มันจะทำให้ได้คุณได้ให้คุณได้ผลลัพธ์กับสิ่งที่มากเกินกว่าที่เรากำลังลุยนะคะ อยู่ตอนนี้นั่นเอง ผลลัพธ์ที่กำลังที่จะได้มันเกินความคาดหมายในสิ่งที่เราวางแผนไว้อยู่แล้ว เชื่อในสิ่งที่คุณเป็น ความดีงามในสิ่งที่คุณเป็น ความรักก็เหมือนกันนะคะ คุณจะได้เจอความรักที่เป็นเรื่องของ soul connection ความรักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน ไม่ทำให้ต้องเจ็บปวดเสียใจนะคะ ดูแลซึ่งกันและกัน และเติมเต็มความหวานใส่ใจซึ่งกันและกันด้วยเช่นกันนะคะ อะไรกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณอีกนะคะ อะไรเกิดขึ้นเอ่ยนะคะ King of Wands นะคะ อขออภัยค่ะ เป็น Queen of Wands The Chariot แล้วก็ Queen of Swords นะคะ สิ่งที่คาดหมาย สิ่งที่คาดหวังไว้เป็นเป็นไปตามสิ่งที่คุณคาดการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้ใช้สัญชาตญาณในตัวตนของคุณค่ะ เพราะว่าคุณอาจจะได้ตัดสินใจเดินทางเดินทางไกล คุณอาจจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างกับตัวเองชัดเจนจริงจังสักทีหนึ่ง อะไรที่ต้องตัดคือตัดจบคือจบ อะไรที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจในสิ่งที่ดีกว่า มีเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นกับคุณอาจจะมี บางช่วงนะคะ หรือว่าเร็วๆนี้ได้ตัดสินใจ อะไรกระทันหัน ได้พบเจอได้รับนัดหมาย หรือว่าได้ เดินทางกระทันหัน หรือว่าได้รับข่าวดีอย่างกระทันหันนะคะ ข่าวดีที่กำลังพุ่งมาหาคุณ ข่าวดีจากแดนไกลทางไกล ข่าวดีกับการเดินทางนะคะ ได้พบเจอโชค หรือว่าได้พบเจอสิ่งดีๆในการที่จะออกไปทำอะไรสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่เดิมๆ ย่ำอยู่เดิมๆมากเกินไป สร้าง create design ชีวิตของตัวเอง สร้างพลังงานของตัวเราเอง อะไรรู้สึกว่าเหนื่อยล้าเป็นสิ่งลบๆ คิดเป็นพลังงานบวกขึ้นมา สามถ้วยเป็นหกไม้เท้าเป็น The Lovers นะคะ การรักแล้วก็เคารพแล้วก็ให้เกียรติตัวเอง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจอย่างชัดเจน แล้วก็ลงมือทำอย่างชัดเจน แล้วก็เลือกในหนทางของตัวเองอย่างชัดเจน ความใจร้อน ความอีโก้ทำให้ทุกสิ่งอย่างเป็นประเด็น toxic แล้วมันยิ่งช้า แต่ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณ แผนใหม่ๆของคุณ สิ่งที่พิเศษในตัวตนของคุณ ทั้งความเก่งความสามารถความฉลาดนะคะ และการลงมือทำแล้วก็การเดินหน้าต่อไปทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ชัยชนะ แล้วก็ได้ข่าวดีมากๆด้วยเช่นกันนะคะ ท่านใดที่เดินทางไกลในช่วงนี้เดินทางบ่อยๆทำงานหนักทำงานเหนื่อยนะคะ อย่าลืมที่จะใส่ใจดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพความคิดความเครียดที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าบางเรื่องที่มันสะสมทำให้รู้สึกว่าเกิด ในเรื่องของการเบื่อๆนะคะ เซ็งๆในช่วงช่วงนี้หรือว่าตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ นั่นเองก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพภายในด้วยแล้วก็อากาศนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่า ทำลายสุขภาพนะคะ ภายในนะคะ เรามาดูอีกค่ะ เรื่องราวข่าวดีอะไรกำลังจะพุ่งชนเข้ามาหาคุณนะคะ The Wheel of Fortune โชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงให้คุณได้พบเจอสิ่งที่คุณ คู่ควรที่จะได้รับ บอกเลยว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เพราะเป็นด้วยสิ่งพลังงานที่คุณจัดการวางแผนและลงมือทำอยู่แล้ว และคิดวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นโชคชะตากำลังพลิกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้เติบโตในเรื่องของการงานเติบโตในเรื่องของธุรกิจสี่ไม้เท้านะคะ เรื่องของความมั่นคงที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจจะกำลังฟื้นฟูอะไรบางสิ่งบางอย่างกับบางท่านที่กำลังฟื้นฟูตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าอาชีพใหม่ งานใหม่สายงานใหม่จ็อบใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ห้าดาบการติดต่อบางอย่างอาจจะไม่ราบรื่นอาจจะมีบางสิ่งต้องติดขัดจัด วันไว้ตรงนั้นก่อนวางไว้ก่อนทำสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าก่อนอะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้อง เป็นตัวของตัวเองให้ได้ อะไรที่รู้สึกว่าต้องใจแข็ง ต้องใจแข็งให้มากๆ ต้องใจเย็นๆให้มากๆ นิ่งให้มากๆ โฟกัสกับสิ่งที่คุณวางแผนไว้ ชีวิตเราเราเลือกเราตัดสินใจ ชีวิตเรามีหนทางมากมายเลย ที่เราจะต้องกอบโกยนะคะ กับการเงินการงานที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะ อึดเหมือนเจ็ดไม้เท้ากำลังเติบโตรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ก็จะต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปในความรักความสัมพันธ์พิสูจน์เรื่องของการเวลาระยะทางพิสูจน์เรื่องของการกระทำพิสูจน์เรื่องของการพูดคุยการสื่อสารการติดต่อพิสูจน์ในเรื่องของความคิดของแต่ละคนความรู้สึกของแต่ละคนในระหว่างทางจะเป็นไปได้ไหมถ้ามันใช่มันก็จะเกิดในเรื่องของการสุกงอมในความสัมพันธ์แล้วก็การแต่งงานสร้างครอบครัวการสละความโสดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะสี่ไม้เท้านะแล้วก็ความมั่นคงชีวิตที่กำลังเติบโตสวยงามความสุขอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ นี่คือพลังงานนะคะที่กำลังวิ่งเข้ามาหาทุกคนทีนี้เรามาดูไพ่สำหรับนี้นะคะในการยืนยันนะคะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องราวบางอย่างค่ะเช่นคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่คาดคิดที่จะได้รับการติดต่อจากใครบางคน เรื่องราวไม่คาดฝันในเรื่องของการงานที่อยู่ๆมันพลิกผันโชคชะตาทำให้คุณรู้สึกว่ามันพุ่งทะยานเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นหรือว่าได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่างไม่คาดคิดได้โอกาสใหม่ๆที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่หนทางของคุณแต่มันออกมาจากการดีไซน์ออกมาจากความฝันออกมาจากความคิดสร้างสรรค์หรือว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าจับแล้วอ่ะมันโด่งดังนะคะมันเปรี้ยงปร้างแล้วมันประสบความสำเร็จมากๆเลยและบางอย่างที่ไม่คาดคิดในบางเรื่องที่รู้สึกว่าวนๆกลับมาแล้วทำให้คุณได้ตัดสินใจอย่างจริงจังชัดเจนอีกครั้งเหมือนกับว่ามันซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นวนกลับมาครั้งที่หนึ่งวนกลับมาครั้งที่สองครั้งที่สามมันถึงเวลาสักทีที่จะได้เหมือนกับเริ่มต้นหรือว่าชัดเจนตัดสินใจกับอะไรใหม่ๆแล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตของคุณที่มีหนทางที่ดีกว่าเกิดขึ้นค่ะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ขอพลังงานของไพ่ยืนยัน confirm สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนต่อไปนี้ The Hierophant ไม่คาดคิดกับบางเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะกำลังได้พบเจอเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้น เช่นการค้นหาตัวเอง การได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างในในตัวเองค่ะ เรื่องราวปาฏิหาริย์ เรื่องราวมหัศจรรย์ เรื่องราวพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่คุณขอไว้ กับสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ หรือคุณอาจจะได้ถึงเวลาที่คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มากๆในตัวเอง อาจจะได้เดินทาง เดินทางต่างประเทศ อาจจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ได้โยกย้ายสาขาในต่างประเทศ หรือว่าคุณกำลังลงทุนเรื่องของภาษาเรื่องของการงานอะไร เหมือนกับว่าโชคชะตาชีวิตของคุณอาจจะไปสู่ในการต่างประเทศ แล้วก็ยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองมากๆ สำหรับบางท่านอาจจะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดคาดฝัน เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ คุณจะเดินไปสายไหน คุณอยากที่จะทำอะไร คุณจงมุ่งตรงไปแบบนั้น แล้วคุณมีแผนสำรองในชีวิต แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลัง แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ King of Wands ใครบางคนที่จะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณ คนคนนั้นเป็นคนที่เชื่อถือยึดมั่นในหลักความเป็นจริง และก็เชื่อถือยึดมั่นในความดีงาม เขามี ดี วาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครอง และเชื่อ เชื่อมั่นในเรื่องของประเพณี คู่แท้คู่ชีวิตของคุณจะนำพาให้คุณได้แต่งงานสร้างครอบครัวตามประเพณี ให้เกียรติเคารพและเป็นผู้นำครอบครัว เป็นผู้นำในองค์กร เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ และบางท่านได้องค์กรใหม่ๆ ได้หน้าที่การงานใหม่ๆ ได้ผู้นำที่ดีส่งเสริมหน้าที่การงานของคุณให้เจริญเติบโต และก็ได้มีหนทางใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น Judgment แล้วก็สองไม้เท้าหล่นออกมาค่ะ ความจริงบางสิ่งบางอย่างกำลังจะปรากฏ อาจจะมีใครเข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์ ได้รู้สึกว่าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์ ได้วางแผนอนาคตร่วมกัน ได้ตัดสินใจว่าจะตกลงจะเป็นเพื่อน ตกลงที่จะไปต่อไหม คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือ หนึ่งถ้วย สัญชาตญาณความรู้สึกพลังงานการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้ว The Tower เรื่องราวที่ไม่คาดคิดคาดฝันกำลังเกิดขึ้นในเรื่องราวของอนาคต ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว บางสิ่งบางอย่างวิ่งเข้ามาให้คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองใหม่ ทั้งหมด บางอย่างวิ่งเข้ามาหาคุณได้เปลี่ยนแปลงสัญชาตญาณของคุณได้เลือกได้เริ่มต้นทำความดีที่กำลังจะเกิดขึ้น ความดีนั้นการช่วยเหลือผู้คน การได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ การได้ Full Awakening ใหม่ๆ การได้ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตที่คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะรับมันแล้ว บางท่านอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อม ฉันอยากที่จะทำอันนี้ก่อนนะ อยากที่จะลุยก่อน จงอธิษฐานจิตไว้ในใจ จงเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไว้ในใจ จงคิด จงใช้สัญชาตญาณในตัวตนของคุณนั้น เพราะนั่นคือสิ่งที่มีคุณค่า แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเลย รักเคารพและก็ให้เกียรติตัวเอง เพราะคุณกำลังได้พบเจอคู่แท้ความรักที่เข้ามารักแล้วก็เคารพให้เกียรติคุณเช่นกัน คนที่คุณอธิษฐานไว้ คนที่คุณขอไว้ คนที่คุณมีแรงดึงดูด คนที่คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ ด้านหลังเป็นสามถ้วย ยืนยันอีกครั้งว่ากำลังที่จะได้เกิด เรื่องราวข่าวดี เป็นข่าวดีที่สุดที่คุณรอคอย ความสุขในเรื่องราวงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานรื่นเริง หรือว่าความสุขของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสุขของชีวิตที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่และวันไหน แต่เมื่อมันเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นช่วงเวลาที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ความมีชื่อเสียงความโด่งดังหน้าที่การงานที่มันกำลังปัง ปังสุดๆ แล้วก็ปังมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่คุณจะได้พบเจออย่างแน่นอน ด้านหลัง เป็น King of Cups คุณกำลังได้พบเจอใครที่เขามีเสน่ห์อบอุ่นจิตใจดี และเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณกำลังได้เจอชาวธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุลมที่ขึ้นมานะคะ บอกเลยว่าความมีเสน่ห์ในตัวตนของคุณนั้นดึงดูดความรักที่เป็นคู่แท้จริงๆ และ มีคนที่ฝันถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ รักคุณ รอคอยคุณอยู่ค่ะ เพื่อที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต คุณหรือสลับกัน คุณอาจจะรู้สึกถึงใคร ฝันถึงใคร บางคนในช่วงเร็วๆนี้ หรือสัญชาตญาณในตัวตนของคุณกำลังนำพาให้คุณได้ออกเดท นำพาให้คุณได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่คุณรอคอยมานานแสนนาน สองดาบ จงใช้ บางสิ่งบางอย่างที่ปิดกั้นในตัวเอง เหมือนกับว่าใช้เหตุและผลค่ะ ใช้การดูไม่ว่าใครที่จะเข้ามา และก็รองรับอะไรที่มันกำลังเกิดขึ้นได้ในทุกๆเวลาทุกๆนาที The Hangman ระยะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์กับ ทุกอย่างในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อชีวิตการงานการเงินทุกสิ่งอย่างจะถูกทดสอบ แล้วก็จะถูกพัฒนาเป็นสเต็ปต่อไป จงใจเย็นๆไว้กับสิ่งที่คุณกำลังได้พบเจอกับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันตู้มขึ้นมาแล้วก็เป็นสิ่งดีเป็นสิ่งไม่ดี ขอให้ใจเย็นไว้ ใจแข็งไว้ ใช้เหตุและผลไว้ ฉุกคิดไว้ ทิ้งระยะห่างไว้ก่อน ใจเย็นนับหนึ่งถึงพัน ข่าวดีๆสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เก้าเหรียญ คุณกำลังมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบอย่างที่คุณรอคอยและต้องการนะคะ ตัวตนของคุณคุณสามารถเลือกที่จะเป็นได้ เลือกที่จะเป็นมากกว่าที่คุณรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ใช่ แต่นี่คือเก้าเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เงินกำลังที่จะเข้ามา คุณเป็นหญิงสาวชายหนุ่มนะคะ ที่มีเงินเห็นไหมคะ เก้าเหรียญเงินร่ายล้อมไปหมดเลยนะคะ ยกระดับตัวเองขึ้น ยกระดับเลเวลของตัวเองขึ้น ไปสู่ระดับที่คุณชอบ ไปสู่ระดับที่คุณพึงพอใจ ชีวิตที่คุณสร้าง แล้วก็ลิขิตได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้มีสัญชาตญาณอะไรรู้สึกแปลกๆ อยากที่จะเริ่มต้นทำอะไร อยากที่จะทำอะไรบางอย่างกับตัวเอง แล้วก็ลังเล จงหาช่วงเวลาแห่งความสุขกับตัวตนของคุณค่ะ หาช่วงเวลาที่คุณค้นหาตัวเองเจอ คุณอาจจะได้ตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง และเร็วๆนี้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณที่พลิกผัน เหมือนที่ The Wheel of Fortune ขึ้น เหมือนที่ The Hierophant ขึ้น เหมือนที่สองไม้เท้าเกิดขึ้น เหมือนที่ที่ไพ่กำลังสื่อแบบนี้นั่นก็คือการพลิกผันอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ขอพลังงานของไพ่ Oracle ค่ะสำหรับนี้นะคะ ยืนยันกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอีกครั้ง Success ค่ะ ชีวิตที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องอย่างที่คุณต้องการ แน่นอน เก้าเหรียญออกมาขณะนี้ความ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ชีวิตคู่คู่ชีวิตที่จะทำให้คุณได้พากันก้าวเข้าสู่การแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ บางท่านก็ได้ดีกว่าคนที่อายุมากกว่า อายุเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง แล้วก็มีความรับผิดชอบ บางท่านก็ยิ่งโสดนะคะ ยิ่งรวยนะคะ ยิ่งโสดยิ่งมีเงินไหลเข้ามาเทมาจริงๆนะคะ บางท่านอาจจะ ได้เจอคู่แท้คู่ชีวิตของตัวเองในช่วงที่อายุเยอะแล้วนะคะ แบบนี้เช่นกันแต่เป็นแต่แต่เป็นคู่นะคะ คู่ที่เข้ามาเหมือนกับว่าเป็นคู่ชีวิตที่ใช้ความสุขในบั้นปลายชีวิตด้วยกันนั่นเองค่ะ ทีนี้ไพ่ Oracle ค่ะที่หล่นออกมานะคะ เป็นยูนิคอร์นค่ะ แล้วก็เป็น The Sun นะคะ Happiness and Well-being ชีวิตแห่งความสุขของคุณกำลังเริ่มต้นแล้วนะคะธาตุไฟนะคะ สิงหาคม ไม่นานเกินรอเร็วๆนี้มันอาจจะเริ่มในเรื่องของบางท่านอาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ในช่วงไม่กี่เดือนนี้แหละที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าคุณกำลังได้เดินทางการเปลี่ยนแปลงการต่างประเทศได้ลงทุนอะไรใหม่ๆกับชีวิต มันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณแล้วนะคะ ราศีสิงห์นะออกัสนะคะ แล้วก็เป็นได้เป็นได้ทุกคณาราศีเลยทีเดียว ยูนิคอร์นค่ะ use your intuition อย่างที่พูดไปสัญชาตญาณความเป็นสีสันของคุณนะคะ สร้าง personal branding ในตัวตนของคุณ แล้วก็ก่อเกิดแห่งความมีชื่อเสียงนะคะ ในวงการหน้าที่การงานในเรื่องของเอ่อสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าอะไรก็ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอย่างมีความสุขมั่งคั่งมากๆเลยนะคะ ขอคำตอบของไพ่สำหรับนี้ค่ะ ขอคำตอบนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น within the next few months ค่ะ No ความหมายของ no คืออะไรคะ Yes ค่ะ อยู่ที่คุณจะ yes หรือ no นะคะ เพราะสิงหาคมนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณในบางเรื่องอาจจะเป็นการเงินการงาน แล้วก็การได้ทำอะไรใหม่ๆที่คุณรอคอยและต้องการนะคะ และอยู่ที่คุณเท่านั้นที่จะ say yes หรือ say no ทุกเรื่อง success ประสบความสำเร็จอะไรที่คุณทำมาแล้ว คุณจะได้ไขว่คว้ามันในอีกไม่นานนี้ แต่กำลังถ้าเพิ่งกำลังฟื้นฟู ถ้าเพิ่งกำลังสร้างรอจังหวะชีวิตหน่อยค่ะ บางช่วงในชีวิตของเรา เราจะรู้สึกว่าเออเป็นลบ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 นะ มีลบบ้าง มีบวกบ้าง no ก็คือลบ yes ก็คือบวก แน่นอนอยู่ที่คุณ เราก็ yes เท่านั้นค่ะ กรี๊ดรับกับคำว่าใช่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในทุกๆเรื่องที่เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ทุกคนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ชีวิตที่เลือกได้ลิขิตได้แล้วก็สร้างได้ แล้วก็กำลังเติบโตอย่างมั่งคั่ง เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในทุกๆท่านค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตสุขภาพใจ และสุขภาพสุขภาพกายที่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ